ตะเลงพ่ายมีหุ่นทั้งหมดในเรื่องตะเลงพ่ายกี่ตัว
เลงไพ่ตัวจริงๆแล้วรวมแล้วอยู่ประมาณ200
อันนี้มีพี่ต๋องบอกว่าใช้หนังเสือจริงด้วย
พระมหาอุปราช
เข้ามาดูใกล้ๆพี่ต๋องบอกว่านี่คือทั้งหมดอ่ะก็เขียนด้วยแต่ว่าเส้นตามคิ้วแล้วก็หนวดเป็นขนจริงๆใช่ไหมคะพี่ต๋อง
นี้มันประกอบกันทั้งเขียนด้วยทั้งประกอบผลจริงด้วย
สวัสดีค่ะ Inside Art วันนี้นะคะ พาทุกคนมาที่ใจกลางเมืองนะคะ ใจกลางสุขุมวิทเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้คือ Insight แบบ Insight สุดๆ จริงๆ ไม่ค่อยมีใครได้รู้ได้เห็นเกี่ยวกับเรื่อง Insight เรื่องนี้ที่นี่เลยค่ะมูลนิธิอาจารย์จักรพันธ์โปรเซยกิจนะคะ และเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูอะไรบ้างเดี๋ยวไปดู สวัสดีค่ะ แล้วก็ Inside Art วันนี้นะคะ พาทุกคนมาพบกับพี่ต๋องนะคะ สวัสดีพี่ต๋องค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อวรพิษ สดประเสริฐ เป็นลูกศิษย์อาจารย์มาตั้งปี 2515 แล้วก็อยู่ช่วยอาจารย์มาจนปัจจุบันเนี้ยอายุ 23 จนเดี๋ยวนี้ 74 ย่าง 75 แล้ว ตอนนี้จริงๆอยู่ในตำแหน่งประธานแทนอาจารย์
ค่ะ
ประธานมูลนิธิแทนอาจารย์เกิดมาจากท่านอะ
ค่ะ
อยู่มัณฑนศิลป์เนี่ยปี 3 เนี่ยอาจารย์จะสอนวิชาวิจัยศิลปะไทยพรสวรรค์ของอาจารย์อย่างนอกจากการเขียนรูปนะคือ
ค่ะ
ไปที่ไหนก็คนรักนะ เพราะท่านเป็นคนมีอัธยาศัยไมตรี
ค่ะ
อบอ้อมอารีอะ
คนสมัยนี้จะรู้จักอาจารย์จักรอ่ะก็คือผ่านผลงานทั้งจิตรกรรมประติมากรรม แล้วก็มาโดดมาถึงของหัตถศิลป์ที่แบบลึกซึ้งซับซ้อนเลย แล้วก็มีหลายๆงานด้วยที่ตัวพี่ต๋องเองเป็นผู้ ร่วมออกแบบ แล้วก็หรือว่า ทำออกมาเป็นชิ้นเป็นอันแล้วก็ที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ทุกคนอ่ะอยากจะรู้แล้วคนไทยทุกคนอยากสัมผัสมากเลยก็คือโรงละครหุ่นกระบอกที่อาจารย์ได้ริเริ่มขึ้นมาคือชื่อตะเลงพ่ายอันนี้พี่ต๋องเล่าคร่าวๆให้ทุกคนฟังหน่อยว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไง
คนที่ไม่เชื่อ
ค่ะ
ก็จะคิดว่าเรา งมงาย
ค่ะค่ะ
แต่ผมเชื่อหลังจากทำมาเนี่ยทีแรกไม่รู้สึกแต่ว่าทำมาจนวันนี้รู้สึก
ค่ะ ค่ะ อืม
คือเขาเกิดขึ้นเพราะ บารมีของครูบาอาจารย์ที่มองไม่เห็นตัวหรือศิลปะเนี่ย
อุ๊ยขนลุกอะ
คือครูบาอาจารย์ที่มองไม่เห็นตัวเนี่ย
ค่ะ
คือท่านต้องการจะฟื้น กลับขึ้นมามีชีวิตอีกท่านไม่อยากให้สูญไปจากแผ่นดินไทย
ค่ะ ค่ะ
ก็บังเอิญ ใน อาจารย์เนี่ยแกท่านก็เล่นหุ่นกระบอกอะไรมา
มาอยู่แล้ว
แต่เล่นแบบ ผูกปักรักจำแบบเด็กเด็กตั้งแต่เด็ก
ค่ะไม่ได้ฝึกฝนจริงจังอะไรก็คือชอบมาตั้งแต่เด็ก
ฮะก็ยังอาจารย์ยังไม่มีครูที่ผมมาสนิทกับอาจารย์ เนี่ย คือผมไม่มีปัญหาเรื่องครอบครัวแล้วก็เรื่องการเรียนผมไม่ได้ชอบวิชาวรรณศิลป์แล้วบังเอิญมาติดคณะ
ค่ะ ค่ะ
วรรณศิลป์
ค่ะ
ก็เป็นบุญเป็นกรรมผมจะได้เป็นลูกศิษย์อาจารย์ไงคือเนี่ยผมมานึกย้อนเนี่ย
ค่ะ
แล้วว่าเทวดาจูงทางมา
เป็นวาระ
ฮะ
ของเราที่จะต้องมาทำอะไรแบบนี้
แล้วเราก็มาติดแล้วผมก็ ไปนั่งเขียน ไอ้จิตรกรรมไทยที่ เวลาอาจารย์พาไปอ่ะ
ค่ะ
แล้วอาจารย์เป็นคนเขียนพอร์เตรตในตาไวอ่ะ
อืม
อาจารย์ว่า เฮ้ยหนูคนนี้หน้าตาดูไม่มีความสุขเลยอ่ะหนู มีปัญหาอะไรเหรอ
ค่ะค่ะ
แกก็หนูไม่ต้องไปกุ้มใจแล้วหรอกดูแลเชิดหุ่นดีกว่า แกวิธีปลอบ
อ๋อค่ะค่ะ
ของแก
ก็
มันคนละเรื่องเลยอ่ะ
ดึงความเบี่ยงเขาเรียกว่าเบี่ยงเบนความสนใจไม่ให้เราทุกข์ใจเรื่องนี้ให้เราไปสนใจเรื่องอื่น
แกก็นึก แกก็เอาหุ่นมาแกก็จะมีกระเป๋าของแกใบแกเวลาไปแกจะใส่น้ำไปกินเอง
ค่ะ อืม
แล้วก็มี <coughs> หุ่นตัวเล็กๆของแกเนี่ยยังไม่ใช่หุ่นอย่างนี้นะ
ค่ะ ค่ะโอ้อันนี้คือแบบ
หุ่นไม้ซางทำด้วยไม้ซางเนี่ย
เล็กๆพกพาได้
นะ แล้วแกก็มา
ใครจะพกหุ่นไปทุกที่
แล้วแกเอา
ก็อาจารย์เนี่ยเนาะ
หุ่นตัวนางสันทีเนี่ย
ค่ะ
<coughs> ตัวนางยักษ์สันทีเนี่ย มาเชิดให้ผมดู ผมก็ไม่รู้สึกมันจะหายเศร้าเศร้าเลย
เป็นเขาเรียกว่าเป็นกุศโลบายตอนนั้นที่ไม่ให้เราทุกข์ใจตอนนั้นเนาะแต่ว่าคืออันนั้นคือจุดพลิกผันของพี่ต๋องเลยที่เข้าสู่วงการนี้
<laughs> แล้วก็สนิทเริ่มสนิทกับอาจารย์มาเรื่อยไง
ค่ะ
อยู่พอมาอยู่อาจารย์เนี่ย ตอนประมาณปี 4เนี่ย พี่วิสุตาสารเสนะท่านก็โทรมาว่ามี คนยวนคนหนึ่งชื่อคุณเดือน
ค่ะ
อยากจะซื้อหุ่นกระบอกจากคุณประชื้น ก็ ให้อาจารย์ไปช่วยดูเลือกหน่อยที่ เพราะอาจารย์ทำชอบเรื่องหุ่น
ค่ะ ค่ะ
เลือกตัวสวยๆเรื่องอะไรเงี้ย
ค่ะ
อาจารย์ก็ดีใจจะได้ไปรู้จักบ้านประชื้น
อ๋อค่ะ
อาจารย์ก็ไป เดินลงก็ ไม่ได้ซื้อกัน
อ้าว
เพราะว่าพอเขากลับไปอาจารย์ก็ซื้อ
อ๋อ
อาจารย์ซื้อในราคาที่สูงได้ที่คุณป้าพอใจจริงๆตอนนั้นอาจารย์ท่านก็ไม่ได้มีเงินมากมายนะ
ค่ะ ค่ะเข้าใจ
แต่ท่านเป็นคนแบบ เป็นคน
เห็นคุณค่ามากกว่านะพี่ต๋องเขาเห็นคุณค่าเห็น
ว่า เห็นคุณค่างานแล้ว
ค่ะ
เห็นคุณค่าของศิลปินด้วยกัน
ของช่างที่
นะ
กว่าจะทำออกมาเป็นหุ่นหนึ่งตัว
แล้วก็เริ่มสนิทกับคุณป้ามาเรื่อยนะ
อืม
มีคุณป้าก็เริ่ม ค่อยๆซื้อสะสมบ้างอะไรบ้างเนี่ย
แสดงว่าหุ่นตัวแรกที่อาจารย์จักรพันธ์ซื้อเพื่อมาเป็นแรงบันดาลใจหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็คือเป็นของคุณครู
ใช่คุณครูเป็นตัวแรกถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นนางผีเสื้อสมุทรก็เก็บมาจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ย ท่านที่มี บุญคุณต่อ การเกิดของคุณกระบอกเนี่ยคือท่านผู้หญิงสำอางวันล่ำซำเนี่ย
อืม ค่ะ
ท่านก็มาเยี่ยมเยือนอาจารย์นะท่านก็บอกว่า
อืม
คุณจักรพันธ์ไม่เอาไป ตั้ง ยืมแม่สมาคมแม่บ้านอาสาเนี่ย
อืม
ขอยืมไปแสดงในงานผ้าไหมหน่อยได้ไหมไปตั้ง
อ๋อค่ะ
ด้วย อาจารย์ก็ให้ ด้วยความสนิทชิดชอบกันนะ
ค่ะ
แล้วก็เอาไปตั้งแค่น่าจะเป็นแค่ศีรษะหุ่นกับไหล่นั่นเอง เพราะตอนนั้น
ก็แบบไปแค่ท่อนบน
อาจารย์ยังไม่ได้สร้างตัวเตออะไร
ค่ะเข้าใจค่ะ
แล้วเป็นของไอ้ชุดเก่าๆมันก็เก่าโทรมอ่ะ
ไม่ได้ค่อยสวยงามมากอะค่ะ
แล้วมันโทรมแล้วมันโดนมันเล่นมาเป็น
อืม
เกือบ100 ปีแล้วอ่ะใช่ไหม
ค่ะค่ะ
แล้ว พอแสดงตรงนั้นเสร็จ ถัดอีกมาไม่เท่าไหร่อ่ะ ท่านก็มาบอกว่า คุณจักรพันธ์อยากแสดงไหม
อ่า
เดี๋ยว อาจารย์ก็เอา
ก็รู้สึกว่ามันเขาเรียกว่ามันเป็นโอกาส ที่ดีมากเลยพอดีเลยเราก็ชอบอยู่แล้วแล้วก็นี่เขาก็หยิบยื่นโอกาสมาให้เราพอดี
อาจารย์ก็ตอบตกลง คือมันก็นึกว่า เล่นครั้งนั้นเล่นสองรอบ
ทำสนุกสนุก ค่ะ
นึกว่าจะจบแล้วนึกว่าไม่มีคนดูด้วยเพราะว่า
อ่า ค่ะ
ใครจะดูสมัยนั้นน่ะเขา
อ่า
สมัยใหม่กันแล้วอ่ะ
นะสมัยนั้นนะพี่ต๋องพูดว่าสมัยใหม่แล้วแต่ว่า
โอ้แล้วหุ่นมันโรยเต็มทีเขาไม่รู้ด้วยว่า
ค่ะ
ไอ้หุ่นกระบอกเนี่ยมันแต่ว่า
คืออะไร
ไม่รู้มันอาจจะเพราะสมาคมแม่บ้านอาสาเขาจัดเข้าอะไรเนี่ย
ค่ะ
ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ไปดูแล้ว
มาดูกันเยอะเลย
ด้วย พระบารมีท่านสมเด็จพระเทพตอนนั้นท่านยังเป็นเจ้าฟ้า
ค่ะ ค่ะค่ะ
ท่านอยู่ท่านก็เสด็จ
อืมสมเด็จพระเทพก็ชอบอยู่แล้วค่ะ
คนคงก็เข้าไปดูใช่ไหม
ค่ะ
แล้วอาจารย์ก็เชิญ คุณหญิงหม่อมราชวงศ์รัศมีมาพากนางผีเสื้อ
อ๋อ
คุณหญิงแกพากเก่ง
ค่ะ
แล้วก็คุณหมอคุณพิษมาพากพระอภัยอะไรเงี้ย
ค่ะ
ผม ก็เล่นตัวตลกพอเล่นเสร็จเนี่ย คนดูแน่นทั้งสองรอบ
ค่ะ
แล้วเป็นคน รุ่นใหม่ที่ไม่รู้จักอะไรดนตรีไทยเลยทั้งสิ้น
ค่ะค่ะ อืม
แล้วก็เอาเพลง เอาเพลงไปร้องเล่นกันด้วย
ค่ะ
เนี่ย คือเด็กโดยเฉพาะหนึ่งพวกศิลปากร
ค่ะ
เพราะอาจารย์เป็นศิลปากรก็พวกศิลปากรมาดูไง
ค่ะเข้าใจค่ะ
พวกเด็กมัณฑนศิลป์พวกอะไรเงี้ยก็มาดู
เออ ค่ะ
พอมาดูแล้วจบเราก็นึกว่าจบแค่นั้นอ้าว
เขาเรียกว่าเริ่มแพร่หลายเริ่มมีคนบอกต่อกันไปว่ามีการเชิดหุ่นแบบนี้โดยคณะบ้านอาจารย์จักรแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ
เขา ก็บอกคุณ ของอาจารย์สวยเสยอะไรเงี้ย ก็เริ่มแตกยอดอ่อนขึ้นมา
ไปเรื่อย
แล้วพอดี เสร็จแล้วอาจารย์ก็ คือแกเป็นสมัครเล่นอ่ะนี่คือบอกต๋องเรา
ๆค่ะ ณตอนนั้นใช่ไหม
บอกต๋องเราเบื่อหุ่นนั่นแหละ เราไม่เล่นดีกว่านะเลิกแล้ว ผมก็โมทนาด้วยผมไม่ได้ชอบนะผมก็บอกจริงๆไม่ได้ชอบแต่ต้นเลยอาจารย์ก็บอก
ค่ะ อ่า
ก็เลิก
ก็คือเหมือนคล้ายๆว่ามันสนุกพอแล้วหมด passion แล้ว
ใช่แกก็หยุดไป ได้ไม่ถึงปีหรอก
ก็กลับมาอีก
วันหนึ่งแกก็ สวดมนต์เสร็จแกว่าต๋อง เราอยากเล่นหุ่นอีกแล้วล่ะ ทำเรื่องอะไรดีให้เราเล่น
ค่ะ
ให้มัน เล่นดูเร็วๆเลยจะได้เล่นเร็วๆดูสนุกดูไม่ต้อง
เริ่มมี passion กลับมาอีกแล้วเพราะว่าจริงๆแล้วใจท่านก็ผูกพันกับเรื่องหุ่นเรื่องอะไรมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแต่ว่าหนูอยากรู้ว่าจากหุ่นเรื่องนางผีเสื้อสมุทรเนี่ย ที่ตอนนั้นมีตัวละครประมาณกี่ตัวนะพี่ในตอน
ก็ตัวเอกมีประมาณ ไม่เกิน5ตัวมั้ง
ห้าตัวตอนนั้นนะครั้งแรกห้าตัว
ก็มีพี่พระภัย
ผีเสื้อพระภัย
ในพระภัยก็ตัวเก่าของประชื้นใช่ไหม
ค่ะ
นางผีเสื้อก็ตัวเก่าของประชื้น
ก็มีตัวตลก
แล้วตัวตลก3ตัวหรือ3ตัวหรือ4 ตัวเนี่ยแล้วก็
ค่ะ
นางแปลงตัวหนึ่ง
ค่ะ
เนี่ยก็มัน
แค่นั้น
4-5ตัวเท่านั้นน่ะนิดเดียว
สี่ห้าตัวจากวันนั้น จนมาถึงตะเลงพ่ายพี่ต๋องตะเลงพ่ายมีหุ่นทั้งหมดในเรื่องตะเลงพ่ายกี่ตัว
เรื่องไพ่ตัวจริงๆแล้วรวมแล้วอยู่ประมาณ200
200ตัวในเรื่องเดียวในตอนเดียวที่มูลนิธิทำ
คือกองทัพเนี่ย
ค่ะ
พม่าประมาณ50แต่พอกองทัพนะไม่รวมตัว
ค่ะตัวเอกทั้งหมดเพราะว่าตัวเอกก็ยังจะแบ่งเขาเรียกว่าแบ่งเป็นตอนนั้นตอนนี้ที่ใส่ชุดไม่เหมือนกันอีกถูกไหมพี่
เอก ใช่แต่ปกติหุ่นที่ไหนๆเขาก็ตัวเดียวเล่นตลอดเรื่อง
ใช่แต่ที่เนี่ยพระนเรศวรก็จะมีทั้งชุดตีไก่ทั้งชุดออกรบ
ชุดออกรบมีชุดออกรบมีสององค์
มีชุดอะไรอีกไหมพี่ มีสองชุด อ่า
คืออยู่บนหลังช้างองค์หนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งแต่งตัวเหมือนกันและอยู่ข้างล่างเพราะว่า
มันต้องไปประกอบกับช้างกับนั่ง
องค์อยู่บนหลังช้างเนี่ยไม่มีมือแต่เอามือมาใส่ทีหลังหลังจากขึ้นช้างแล้วอะ
อ๋อ ค่ะ
ใส่มือแล้วก็เพราะว่าต้องคนเชิดจะอยู่ข้างล่าง
มันเป็นมหากาพย์มากพี่ต๋องที่คือตะเลงพ่ายมันกำเนิดงานศิลปะ
ง่ายกว่า
ที่เขาเรียกว่ามันเป็นเขาเรียกมันพูดไม่ถูกเลยมันพิเศษไปหมดทุกอย่างในตะเลงพ่ายที่อาจารย์สร้างขึ้นมาใน detail ต่างๆตัวละครต่างๆอาจารย์เขา ใส่รายละเอียดทุกอย่างเข้าไปหมดทุกอย่าง
เอ้า พูดถึงรายละเอียดแล้วนั่นแล้วเชื่อไหม หุ่นองค์พระนเรศวรที่จะขึ้นชนช้างอ่ะทีแรกคุยกับอาจารย์เราไม่ต้องทำเนียบหรอกทำหยาบๆก็พอเพราะดูไกล
ค่ะ เพราะว่าอยู่บนช้างตัวเล็ก
แต่ในสุดเท่ากัน
ละเอียดเท่ากันเป๊ะทุกอย่าง
เท่ากันไม่ได้เดี๋ยวตัวบนช้างน้อยใจว่าไม่แต่งกูดีเดี๋ยวกูไม่ออกชน
ไม่มีการที่เราจะหยิบอะไรที่มันไม่ใช่การประดิษฐ์ประดอยออกมาเลยไม่ต้องการ ทำหัว ก็เป็นพิมพ์ที่อาจารย์จักรปั้นขึ้นเองหล่อขึ้นเองมือต้องพี่ต๋องเป็นคนคิดกลไกมือที่หุ่นสามารถจับของได้ด้วยหักข้อนิ้วใส่เชือกใส่อะไรแล้วก็ทำให้หุ่นลำจีบเปลี่ยนท่าทางได้
มันก็มีพื้นฐานมาจาก
หุ่นหลวงใช่ไหมคะ
หุ่นหลวง
แต่หุ่นหลวงมันใหญ่พี่แต่เดี๋ยวพี่แบบย่อทุกอย่างลงมาที่มันเล็กลงแล้วมันก็ยากขึ้นอีก
มัน จะว่า จริงๆเล็กอะมันยากตรงที่ว่า วัสดุที่เนี่ย
ใช่
มันเชือกมันต้องเล็กแต่บังเอิญสมัยนี้มันมีเชือกตกปลามันเล็กใช่ไหมแล้ว
ค่ะ
มันเหนียวด้วย
อืม
เราก็ทำได้แต่ว่ามันมีข้อง่ายคือความเล็กของเขาเนี่ย
ค่ะ
ทำให้เราเห็นรายละเอียดน้อย
อืม
มันก็ช่วยกินตาง่าย
แต่อย่างองค์นี้พี่ต๋องไหน คือชื่ออะไรอะไรรายละเอียดแล้วก็พิเศษยังไงอันนี้คือเดี๋ยว ลองให้ทุกคนดูไว้พอพี่ต๋องก่อนว่าไม่รู้ว่าจะบอกว่าพิเศษยังไงทั้งหมดก็คืออันนี้เป็นฝีมือผลงานของอาจารย์จักรเอง
ฮะ คืออาจารย์เนี่ยคือเรื่องการ ออกแบบลวดลายเรื่องอะไรของสำหรับองค์พระสุพรรณเนี่ย
ค่ะ อ๋อนี่คือพระสุพรรณกัลยา
ช้าง ฮะพระสุพรรณกัลยาเนี่ยคือ มงกุฎชฎาอะไรเนี่ยอาจารย์ออกแบบใช่ไหมแต่ว่าเพียงแต่ว่าเราไม่ใส่ชฎา
ค่ะ อืม
กดรักธรรมดา
อันนี้คือตัวเรือนเป็นเงินแท
เป็นเงินแล้วก็ไม่ใช่ชฎาทองเป็นตัวเอกก็ไม่ใส่ชฎาสีเงินทำไมไอตัวนางรำอื่นๆใส่ชฎาทอง
้ ค่ะ ใส่สีทองค่ะ
แต่ว่า พอเล่นเราก็นึกในใจกับอาจารย์ก็คุยกันว่าเดี๋ยวเราออกโรงจะรู้
อืม
เพราะว่าอะไร พอทองหมดอันนี้เป็นเงินเงินก็เด่นกว่า
โอ้คือเขาท่านคิดวาง
ใช่ไหม ก็วางกัน
pattern ไว้หมดแล้วว่าตรงไหนจะให้ความเด่นมันมาอยู่ตรงไหนเนาะหมด
หมดแล้ว แล้วเสร็จแล้วเราอะไรเข้าไป
ทั้งหมดที่เห็นอยู่นี้คือเป็นอัญมณีแท้ทั้งหมด
เป็นพลอยฮะพลอยแท้หมด
แล้วก็ที่พิเศษที่สุดก็คือหุ่นนี้เป็นหุ่นที่ใส่ตาแก้วใช่ไหมคะพี่ต๋อง
ใช่ใส่ตาแก้ว
ก็ทำให้ในตาเขามีแววตานะคะคืออาจารย์คงอยากจะให้มันเป็นหุ่นที่ถ่ายทอดอารมณ์แสดงอารมณ์ได้มากที่สุด
ใช่ใช่
ผิวสัดส่วนทั้งนั้นที่เป็นหุ่นน่ะแต่ว่าคือพอไปมีการถูกขยับเขยื้อนหรือว่าอะไรเงี้ยคือเขาเป็นธรรมชาติมากๆแล้วก็ด้วยที่ดีไซน์การแต่งตัวสีหวานแต่ว่าอมเศร้าๆนิดนึงนะพี่ต๋องเนาะ
ใช่ดิชื่อ
เพราะว่าอาจารย์เขาก็คุมโทนสีไว้ให้มันดูแบบ ให้ดูไม่สดใสมากใช่ไหมคะมันจะดูแบบเศร้าๆนิดนึง
ใช่ แล้ วจะดูชื่อเสื้อท่านเนี่ย
ค่ะ
ถ้าอยู่โดยจะบอกสีจืดสีขาวๆใช่ไหม
ค่ะแต่พอไปอยู่กับแดงๆวาวเหมือนสว่างออกมาเลย
พอไปอยู่พวกอย่างนั้น <laughs> ท่านก็จะเด่นออกมา นะ แล้วก็เดินออกมาเนี่ย
องค์นี้เคยได้แสดงในตอนที่เป็น theater ใหญ่ในตะเลงพ่ายด้วยก็ลงละครจริงใช่ไหมคะไม่ได้แบบว่าแค่เก็บเอาไว้
เล่นมาก็ท่านมีองค์เดียวก็เล่นมาตลอดนะ
อันนี้เลยใช่ไหมคะโอ้โหแสดงว่าแบบ
ฮะ
คุ้มสุดๆนะแค่เราไม่ได้เห็นใกล้ๆแต่ว่าคืออยากจะบอกว่าหุ่นเขาเรียกอะไรหุ่นกระบอกอะพี่ต๋องเมื่อกี้หนูยังคุยกับพี่สุธีอยู่ว่าเสียดายอะที่ เราได้ดูไกลๆแต่คือถ้าเกิดมาดูใกล้อะพี่ต๋องมันจะเห็น detail เห็นความมีชีวิตเห็นจิตวิญญาณของผู้สร้างของคนที่ทำของช่างปักผ้าของช่างเขียนหน้าช่างตีลายคือมันมีสปิริตอยู่ข้างในมันถึงบอกว่าจิตวิญญาณของหุ่นอะแล้วยิ่งพี่ต๋องคิดกลไกที่บอกว่ามือไม้เขาขยับได้เสมือนจริงนี่คือแบบแต่กระทั่งคนเชิดเองอะพี่ต๋องเพราะตอนแรกว่าหนูมาดูใช่ป่ะว่ามีกลไก การจับการเชิดการอะไรคือมันไม่ง่ายเลยมันจะต้องใช้ความแข็งแรงความอดทนแล้วก็การเกร็งไม้เกร็งมือเพื่อทำให้หุ่นมันมีชีวิต คือพี่ต๋องกับอาจารย์อะคือใช้ชีวิตไปกับสิ่งเหล่านี้เลยเหมือนว่าเราดำดิ่งลงไปในโลกของการ ทำสมมุติว่าเรากำลังทำเรื่องตะเลงผ้าอยู่คือเราก็ศึกษาทุกอย่างที่มันจำเป็นต้องใช้ ทุกอย่างแม้กระทั่งชุด อันนี้มีพี่ต๋องบอกว่า ใช้หนังเสือจริงด้วย
<coughs> พระมหาอุปราชเสือมาเป็น
อันนี้พี่ต๋องเป็นคนดีไซน์ชุดค่ะ
พวกนักรบเนี่ยส่วนใหญ่ผมไม่ใช่ส่วนใหญ่ผมเป็นคนออกแบบทั้งนั้น
ทั้งหมดเลยสวยมาก
ใช่เอา ได้ตรงหน้าเขาพอดีเนี่ยตรงหน้าเสือสเกลมันได้พอดีอ่ะ
ค่ะ ที่บอกว่าเนี่ยจริงๆแล้วว่าที่เห็นไกลๆเป็นตัวเป็นตนอ่ะภายในพอเข้ามาใกล้อ่ะมันเป็นเหมือนอีกชีวิตหนึ่งที่ อยู่ในแต่ละตัวละครแต่ละตัวจริงๆคือลายปักผ้าเนี้ย มันไม่ธรรมดานะโอเคคนดูอาจจะไม่เข้าใจหรอกว่าโอเคแค่การปักผ้าแต่จะบอกว่าชิ้นหนึ่งอ่ะใช้เวลา หลายเดือนนะคะหลายเดือนสำหรับชิ้นหนึ่งสมมติกองคอชิ้นหนึ่งอย่างเงี้ยมันก็แบ่งเป็นส่วนๆดิพี่
อุ้ย บางตัวตั้ง2 ปีนะ
เข้าใจเลยค่ะเพราะว่า
อย่างอันนี้เป็นสิงห์2ตัวนะ
สิงสองตัวปักเลื่อมไม่เท่าไหร่ตัดปีกแมลงทับมาปักแต่ว่าที่สำคัญทีเด็ดของหุ่นละครบ้านอาจารย์จักรก็คือ เขาเรียกอะไรอะเทคนิคการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวร่างกายแล้วก็ของเล่นที่พี่ต๋องทำอะเนี่ยเมื่อกี้พี่สุธีบอกว่าอันเนี้ยพ่นควันได้ด้วย
คือเป็น
ไปใช่ไหมคะเหมือนไปในสมัยนั้นแต่ว่าเป็นปลอกมีด
เหมือนไปให้ถูก นะ ฮะ พอชักออกมามันก็เป็นดาบอย่างเงี้ย
แล้วอีกอันหนึ่งเลยที่อยากให้ทุกคนได้ดูแล้วก็ให้พี่ต๋องอธิบายหน่อยว่าการเขียนหน้าหุ่นแบบที่ให้ ก้อนขาวๆกลมๆรูปไข่เนี่ยมันมีชีวิต ทุกคนเข้ามาดูใกล้ๆพี่ต๋องบอกว่านี่คือทั้งหมดอ่ะก็เขียนด้วยแต่ว่าเส้นตามคิ้วแล้วก็หนวดเป็นขนจริงๆใช่ไหมคะพี่ต๋อง
นี่มันประกอบกันทั้งเขียนด้วยทั้งประกอบผลจริงด้วย
แต่ว่าคือพี่ต๋องก็ค่อยๆแปะขนเข้าไปทีละนิดทีละนิดให้เหมือนเสมือนกับหนวดจริงๆทั้งหมดนี้ที่เห็นอยู่เป็นฝีมือการเขียนของพี่ต๋องนะคะ
ฮะฮะ ฮะ
มันยากมากนะท่านผู้ชมถ้าเกิดคุณไม่ใช่นักศิลปะแล้ว คือหุ่นกระบอกอะสำหรับตัวหนูเองมันจะเป็นเหมือนหัวกลมๆรูปไข่รูปไข่แต่ว่าเราอะจะต้องมาวาดอีรูปไข่เนี้ยให้มันมีชีวิต ด้วยแค่มีแค่เส้นบางๆเป็นเขาเรียกว่าอัตลักษณ์ของงานจิตรกรรมไทยจริงๆนะพี่ต๋องคือมันกึ่งอุดมคติอะเหมือนหลุดออกมาจากภาพจิตรกรรมแต่พอมาอยู่บนหุ่นกระบอกที่
ฮะ
detail แล้วก็มิติเขาไม่ได้เยอะถ้าจะมาดูใกล้ๆมันจะมีแค่เหมือนร่องตานิดเดียว
ฮะ
แล้วก็มีจมูกนิดเดียว
ฮะ
ปากก็นิดเดียวแต่ว่าพอเขียนออกมาโดยรวมทำไมมันถึงเหมือนเสมือนมีชีวิตจริงอะพี่ต๋อง มันจะบอกให้ทุกคนเข้าใจได้ยังไง
มันบอกเพราะจริงๆผมว่ามันอยู่ที่ เรา ตั้งอกตั้งใจในทำอ่ะแล้ว
ค่ะ
เราว่าชีวิตมันจะเข้าไป
ถ่ายทอดเข้าไป
สื่อเข้าไปเองมันเข้าไปเองอ่ะ
เอง
คือ เวลาทำเนี่ย ผมว่าคน ทำหุ่นทุกคนเนี่ยที่ทำเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันเหมือน ผู้ใหญ่ที่กลับไปเป็นเด็กใหม่คือไปเล่นตุ๊กตา
ค่ะ
คือไม่รู้จักโตตั้งอกตั้งใจเล่นทำถึมเนี่ยอย่างอาจารย์
มันเป็นเล็กๆใช่ไหมมันเหมือนว่าจิตเรามันอยู่กับตรงนั้น
อย่างอาจารย์เวลาทำแกก็ทำอย่างมีความสุขอ่ะ
ค่ะ
แกชอบแกจะ ทำตรงนู้นนี่แล้วก็ดูเดินแกเป็น
ค่ะสำหรับหนูว่ามันรู้สึกมันเป็นสิ่งมหัศจรรย์อ่ะมันไม่ควรจะเสมือนคนจริงๆได้ถ้าเกิดทุกคนในกล้องไม่รู้ว่าไม่ได้มาเห็นของจริงแบบนี้นะเราไม่รู้จะอธิบายยังไงเพราะว่าพอยิ่งดูใกล้อ่ะมองเข้าไปในลูกตาแววตาซึ่งเราก็รู้ว่าเขาเป็นหุ่นแต่ว่าเขาเหมือนมีชีวิตจริงๆอันนี้พูดแล้วคือขนลุกมาก
โอ้
ทุกตัว
จะมีไหม
ทุกองค์
มีองค์หนึ่งเนี่ยซึ่ง ไม่คิดว่าจะ คือพระมหาเถรกันช่องเนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้มีรายละเอียดอะไรมาก
พระ
เนี่ย
ยากเข้าไปอีกพี่
ที่
กลมๆโล้นๆเลย
พอทำเสร็จเขียนเสร็จเนี่ยอาจารย์ก็เอามาเชิดเล่นทำท่านเดินเนี่ย
ค่ะ ทำเดิน
รุ่งขึ้นอาจารย์ยกแขนข้างนี้ไม่ได้
วาย
แล้วก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไร แล้วกลางคืนผมมาไหว้พระบอกเอ้ย
หรือว่าเป็นเพราะว่าอาจารย์ไม่ได้
นึกขึ้นมาได้ก็เลยไปบอกท่านอาจารย์ลองไปขอขมาท่านดิ
ค่ะ
ขอมาปุ๊บหายทันทีเลย
อ่ะ ไม่เชื่อ
จริงๆนะเรื่องจริงเลยนะ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเรื่องแบบนี้ค่ะ
เนี่ย หายแบบ เนี่ยพอเดินผ่านไปเฮ้ยเราหายแล้วนี่ต๋อง เลยโทรพุทธกาไม่ต้องมาแล้วพุทธกาผิดหวังไปเลยอดเชิดพระสุพรรณ
ก็คือยังไงพระสุพรรณก็ยังต้องเป็นอาจารย์เชิดอยู่
นะ
สุดๆมากค่ะขอบคุณพี่ต๋องมากๆนะคะขอบคุณมากๆที่สุด
ครับ
คือจะต้องเป็น EP ที่คนทั้งประเทศไทยต้องอยากดูแน่นอนงั้นเดี๋ยวหนูจะพาทุกคนไปชมกันต่อนะคะกับหุ่นของบ้านอาจารย์จักรนะคะเดี๋ยวส่งพี่ต๋อง
ขอบคุณหนูแล้วที่ออกทีวี
<laughs> ขอบคุณค่ะอันนี้ห้ามตัดออกนะ
<laughs>